นี่นะคะท่านผู้ชม หลังจากฝนตกนะคะ ปุ้ยก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาสูดบรรยากาศสดชื่นค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นราสเบอร์รี่ของปุ้ยนะคะ ถ้ามันถืกฝนนี่ ความหวานมันสิหายไปอยู่พี่น้อง <laughs> ก็ดีนะ ก็ยังอมเปรี้ยวอมหวานอยู่นะคะ ถือว่าฝนตกชำระล้างสิ่งสกปรกนะคะ เพิ่งตกเสร็จเมื่อกี้เองนะคะ อันนี้ต้นดอกอาร์ติโชกนะคะ ปุ้ยบ่เคยตัดไปกินเลย ปุ้ยมักให้มันออกดอกแบบนี้นะคะ ดูต้นเดียวนี่มันเป็น 20 ดอก ดอกอาร์ติโชก แบล็คเคอเรนต์เราก็มีนะ แต่ว่ามันยังไม่แดง ปุ้ยมาประจำกะเด็ดกินประจำ มันก็เลยบ่ค่อยแดงค่ะ เปรี้ยว <laughs> ต้นพันธุ์เคลนะคะ ใครชอบกินผักเคล ใบมันจะหยิกๆ แบบคะน้า เอิ้นตามเฮาก็คือคะน้าฝรั่งซั่นแหละ ไว้กอเดียว ตอนนี้ปุ้ยเดินตรวจงานดูนะ โอ้ย พี่น้อง เฮาเอาบักถั่วนะ หว่านแบบจุกๆ เลยนะคะ ดูมันขึ้นให้ไม่ถึง 10 ต้นเลย เห็นไหมนี่ต้นถั่วนะคะ เราอุตส่าห์หว่านแบบจุกๆ เลยนะคะ ขึ้นบ่ฮอดถึง 10 ต้น แต่ว่าอันนี้นี่ ฟักทองปุ้ยปลูกไว้กินยอด เราก็เว้นห่างกันเกือบเป็นข้อศอกเลย ทั้งๆ ที่เราหว่านเมล็ดพันธุ์คือเยอะมาก ที่หว่านเยอะๆ เพราะอะไร กันนกกันมันบ่งอก พี่น้องเห็นบ่ งอกนิดเดียว จริงๆ ตรงนี้ก็หว่านพวกกระถินพวกอะไรด้วยนะ แต่ลักษณะที่ขึ้นนี่บ่น่าจะใช่เม็ดกระถินดอก อันนี้มันน่าจะเป็นต้นดอกอัญชันนะ เพราะว่าถ้าเม็ดกระถินน่ะ มันสิใบน้อยกว่านี้ ใบมันคล้ายๆ กันแหละ เห็นไหมนี่ นี่ก็อัญชัน เพราะว่าเม็ดกระถินน่ะ ใบมันสิน้อยกว่านี้ ยามมันป่งขึ้นมา ลักษณะยามมันป่งมันสิคล้ายๆ กัน ดู เห็นไหม เผื่อมันได้ดอกสีม่วงนะคะ <laughs> เอาเมล็ดพันธุ์มาจากสุรินทร์นั่นแหละ ทั้งกระถิน ทั้งดอกอัญชัน เอามาเป็น 10 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่มาใหม่ๆ พุ้นล่ะ ต้นกระถินของปีที่แล้วนะคะ พี่น้อง กำลังป่งยอดมาค่ะพี่น้อง ด้านนอกพี่น้อง อันนี้เขาปลูกพวกต้นถั่วแล้วก็ต้นข้าวโพดนะคะ เขาก็จะปลูกเร็วกว่าเราไป 2 อาทิตย์แล้ว เรายังไม่ทันได้ไถที่ ยังไม่ทันได้ปลูกเลยนะคะ เราจะช้าไปกว่านี้บ่ได้ จุงกะสวัสดีค่ะนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่พาเดินดูนะคะ ที่เราหว่านไว้มีอะไรงอกไหม มันก็งอกแหละ แต่ว่ามันงอกไม่เต็มที่ <laughs> แต่ก็ยังดีที่มันงอกนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็นะคะ ยามแลงๆ นั่นแหละ ยามค่ำของสเปนก็เวลาประมาณ 3 ทุ่มแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ มื้อนี้ฝนมันตกนะคะ ตะเว็นมันก็เลยแบบว่าบ่ค่อยเจิดจ้าปานใดค่ะ มันก็สิแบบมัวๆ แหน่เด้อพี่น้อง ก็สิมาเม้ามอยนะคะ สู่พ่อแม่พี่น้องฟังอีกคือเก่าค่ะนะคะ ก็จะรอไถนะคะ ไม่รอคนที่บ้านไถให้ <laughs> จะรอคนข้างบ้านไถให้นะคะ เพราะว่ามื้อนั้นไปพ้อหมู่ หมู่บอกว่าที่ดินของเธอน่ะมันข้างๆ น่ะ มันของฉัน เพิ่นว่า ถ้าเอาอีหลี ถ้าเธออยากปลูกน่ะ ฉันสิไปไถให้ ว่าซั่น มื้อนั้นปุ้ยก็เลี้ยงเบียร์เขาเจ้าไปผู้ละสองขวด <laughs>